สวัสดีค่ะ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ
ไม่ต้องก้มเข้าหาหลวงตานะครับ
ได้ ออกจาริกธุดงค์แล้วนะคะจาริกธุดงค์แล้วนะคะ
นั่งตัวตรงๆนะครับ นั่งตัวตรงๆนะครับ ไม่ต้องก้มหานะครับ
สาธุนะคะสาธุนะ
แอดเองขนลุกเลยนะคะ น้ำพึ่งตาอ่อนขนลุกด้วยความปิติมากค่ะ
ยังไลฟ์อยู่เหรอใช่ปะ
คุณเพื่อน คุณเพื่อนไม่ลืมขาตั้งนะ
อ๋อเขาเก็บแล้วค่ะ เขาเก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะ กับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ พี่คะ พี่คะ ผู้หญิง ผู้หญิง
ตากล้องประชาชนนะครับ
นะคะ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ หลวงตาบุญชื่นแล้วนะคะ ปัญญาวุฒโธแม่อย่าวิ่ง ลัดหน้าหลวงตา ห้ามตัดหน้าหลวงตานะคะ
ไม่ต้องก้มมานะครับไม่ต้องโค้งตัวมานะครับ
นะคะ ตอนนี้หลวงตาเริ่มออกเดินธุดงค์แล้วนะคะ
ย้ายลงก่อนย้าย วางบนตังครับวางบนตัง ไปเลยครับ
สมาธิเจ้า สมาธิเจ้า สมาธิเจ้า
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงๆนะครับ
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ นั่งเลยเจ้า นั่งเลยเจ้า
ของถวายนะครับยกประเคนไว้ตรงหน้าอกนะครับไม่ต้องก้มนะครับประเคนรอเลยนะครับ ประเคนรอนะครับอธิษฐานรอนะครับหลวงตาขอให้พูดสาธุสาธุนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
สาธุค่ะ สาธุนะคะ
ประเคนของรอเลยครับนำมากี่ชิ้นประเคนรอนะครับยกไม่ไหวให้ซ้อนกันนะครับเอามือประเคนรอนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
หลวงตาบุญชื่นค่ะ
ท้องเหรอครับ ขอของคนท้องหน่อยขอนม
หลวงตาท่านอนุเคราะห์คนท้องเป็นพิเศษนะคะ
ประเคนของรอนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
เอา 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 เอาเลยค่ะนั่งลงเลยค่ะนั่งลงเลยนะคะนั่งลงเลยค่ะ
เพื่อความรวดเร็วนะครับหลวงตาเดินผ่านก่อนนะครับไม่ถ่ายนะครับรูปนะครับ
นั่งลงเลยนะคะ
จับของประเคนรอเลยนะครับ
น้ำผึ้งให้คนท้องด้วยค่ะ
ประเคนรอนะครับ หลวงตาเดินผ่านก่อนนะครับไม่ถ่ายนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับปัจจัยห้ามนำมาถวายนะครับหลวงตาไม่รับนะครับ
พ่อรีบทำไปต่อ กมาไปต่อ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ ท่านได้เดินจาริกธุดงค์ออกจากวัด ศรีชุม ริมลาวแล้วนะคะ เพื่อที่จะจาริกธุดงค์ต่อไปยังอำเภอแม่ลาวนะคะ จังหวัดเชียงรายต่อไปนะคะ
ประเคนของรอเลยนะครับ ตาเดินผ่านให้ถ่ายนะครับรูปนะครับ
พ่อคะขอทางหน่อยค่ะ ยกขึ้นค่ะ
แม่ไปกินแล้วเนี่ยนี่หลวงตา
สาธุเจ้า สาธุเจ้า
ประเคนของรอนะครับหลวงตาเคาะก็พูดสาธุ
สาธุนะเจ้า แม่ขยับไปพูดหน่อยเจ้า
ก้มกราบนะครับ
สาธุเจ้า สาธุเจ้า
เอากินแล้วเนอะครับหลวงตาเอาให้เนอะ
สาธุเจ้า
ประเคนของรอเลยนะครับ หลวงตาเดินผ่านให้ถ่ายนะครับรูปนะครับ หลวงตาเคาะก็พูดสาธุสาธุนะครับปัจจัยห้ามนำมาถวายนะครับหลวงตาไม่รับนะครับ
สาธุเจ้า ดับหน่อยนะคะ
ลอตเตอรี่นะครับไม่ต้องนำมาให้หลวงตาเคาะนะครับ นั่งตัวตรงๆนะครับถ้าโน้มเข้ามานะครับหลวงตาจะไม่ได้เหยียบผ้าที่เราให้ ท่านเหยียบนะครับไม่ต้องโน้มมานะครับนั่งตัวตรงๆนะครับ
นะคะสมา ธุเจ้า
จับของประเคนนะครับหลวงตาเคาะก็พูดสาธุสาธุนะครับแล้วก็ก้มกราบนะครับปัจจัยไม่ต้องนำมาถวายนะครับ
สมาธุเจ้า คนนี้ก็ท้องค่ะ นมน้ำค่ะ น้องอาสาขอนมขอน้ำหน่อย
น้ำเข้ามาลูก เอาน้ำมา
น้ำให้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวหนูบอกให้ค่ะ
เอามาให้คนเอามาเยอะเลย
เดี๋ยวอาสาบอกด้วยนะคะ ว่าขอนมขอน้ำให้คนท้องด้วยนะคะ ขยับไปตั้งนานหน่อยค่ะ
ข้างหน้านะครับหลวงตาใกล้จะถึงนะครับจับของประเคนรอนะครับหลวงตาเคาะก็พูดสาธุสาธุนะครับ
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ ได้เดินทางเส้นทางออกจาก เอานมให้คนท้องเลยค่ะ
จับของรอนะครับแล้วก็ประเคนรอนะครับ ไม่ต้องแยกนะครับน้ำนำมา3แพ็คก็นำซ้อนกันทั้ง3แพ็คนะครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็ประเคนรอนะครับไม่ต้องจับโน้มลอยนะครับ
ท่านเดินออกจาริกธุดงค์แล้วนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ พี่น้องนะคะที่รออยู่นะคะ
กราบนะครับ ถ้าก้มเข้ามาโน้มตัวเข้ามานะครับ ผ้านะครับ <laughs>
แม่เอาลง
แม่เต้าขยับไปตั้งพุ่นหน่อยเต้าเดี๋ยวเอาประมาณ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ นะคะหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะเดินออกจากวัดศรีชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่างกล้องฝั่งซ้ายนะครับ
อย่าก้มหน้าค่ะอย่าก้มหน้ามองหน้าหลวงตาไว้นะคะ
ถวายของนะครับให้อยู่ฝั่งนู้นนะครับไม่ให้อยู่ฝั่งนี้นะครับ
อย่าก้มนะคะมองหน้าหลวงตาไว้นะคะ เราก็ไม่อยากตะโกนหรอกนะ อย่าก้มหน้านะคะมองหน้าหลวงตาไว้นะคะ
จับประเคนของนะครับไม่ต้องยกมือไหว้รอนะครับประเคนของรอนะครับไม่ให้พนมมือไหว้รอนะครับ กระเป๋าสะพายเก็บไว้ด้านหลังเลยนะครับ กระเป๋าสะพายนะครับเก็บไว้ด้านหลังนะครับ
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ โอ้ดูศรัทธาดิคะศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเส้นทางการเดินทางออกมานะคะจากวัดศรีชุม ริมลาวนะคะเพื่อที่จะจาริกธุดงค์ต่อไปนะคะเส้นทางการเดินทางของหลวงตา ก็ นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดักหลวงตา ข้างหน้านะคะเพื่อนถ่ายให้หน่อยค่ะ ถ่ายให้หน่อยค่ะ
ถ่ายคลิปนะ อันนี้เป็นคลิปหรือรูป
ไม่ต้องก้มมาครับ
ขอบคุณนะคะ
เราไม่ทันได้
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะท่าน เดิน ออกไปแล้วนะคะเพื่อที่จะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเราต้องเปิดทางแล้วนะคะ